สวัสดีครับ กลับมาพบกับ เพลย์ลิสต์ที่มีชื่อว่า DIY ทำก็ง่ายใช้ได้ด้วยนะครับ กับ Joe Young 56Photo นะครับผม วันนี้เราก็จะมาทำรางสไลด์สำหรับสมาร์ทโฟนนะครับ เพื่อการถ่ายวิดีโอสไลด์เข้าออกแบบนี้ ให้คุณเก็บซีนวิดีโอ เวลาคุณจะทำ ad หรือทำโปรโมท presentation ของผลิตภัณฑ์ของคุณนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ามีองค์ประกอบและอุปกรณ์อะไรบ้าง เรามาดูส่วนประกอบทีละอย่างของเจ้าตัวสไลด์สำหรับโทรศัพท์มือถือกันนะครับ อันแรกเลยครับพระเอกของงานนี้นะครับ อันนี้ก็คือตัว สไลด์ของลิ้นชักนะครับ ตัวนี้ผมซื้อมาอยู่ประมาณ 40 กว่าบาท มันลดราคานะครับ จากปกติเนี่ยมันเกือบ100นะครับ 80 90 หรือ100 กว่าบาทเนี่ยผมซื้อในร้านไอ้สีเหลืองๆนะครับ ที่มันขายทุกอย่างนะครับ ไอ้พวกสไลด์พวกนี้นะครับ ก็มีราคาตั้งแต่หลัก10จนถึงหลักหลายร้อยบาทนะครับ เราก็ดูว่าอันไหนหนาสุด ผมดูอันนี้เอ๊ะมันก็โอเคนะ เหล็กมันหนาดีนะครับ ใช้ได้แล้วก็ยืดได้ พอสมควรเลยนะครับ ยืดออกมาเป็น 3 ท่อนนะครับ ใช้ได้สำหรับงานวิดีโอที่เป็นสำหรับสมาร์ทโฟนเนี่ยมันจะใช้ scope ไม่ได้ลึกมากนะครับ แล้วผมก็เอามาประกอบกับไม้นะฮะเอามาประกอบกับไม้แล้วก็ยึดน็อตไว้กับไม้แบบนี้ มันมีรูให้ยึดอยู่แล้วนะครับ ทั้งหัวทั้งท้ายเลยในส่วนตรงนี้นะครับ เราก็ใช้ไอตัวรองกันลื่นนะครับ ของพวกเฟอร์นิเจอร์เนี่ยมาแปะใส่ได้นะครับ แล้วผมก็เจาะรูเอาไว้นะครับ ผมเจาะรูเอาไว้ทั้ง 2ฝั่งเลย เพื่อไว้ใช้ทำอะไรครับ เราไว้ใช้ติดกับขาตั้งกล้อง แน่นอนว่ารางสไลด์โดยทั่วไป เราจะเห็นว่ามันจะวางอยู่บนพื้นนะครับ แต่โดยส่วนใหญ่นะครับ เวลาผมถ่ายงานเนี่ยสไลด์ผมเนี่ยจะอยู่บนขาตั้งมากกว่า ไม่ค่อยไปอยู่บนโต๊ะ เพราะว่าโต๊ะผมเนี่ยจะใช้เป็นโต๊ะเล็กๆเนี่ยแล้วขาตั้งผมมันก็จะเป็นรูสำหรับเสียบ ต่อมานะครับ อันนี้ก็เขาเรียกว่า เหล็กรูนะครับเขาเรียกว่าเหล็กรูนะฮะ ตอนแรกเนี่ยมันมาเป็นเส้นตรงแบบนี้นะครับ ยาวประมาณฟุตหนึ่งนะครับ ก็เป็นรูๆอย่างนี้นะครับ ผมก็เอามาดัดให้มันโค้งงอแบบนี้ แล้วเราก็จะใช้ แม่เหล็กแรงสูง นี่ครับเป็นแม่เหล็กแรงสูง เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าโทรศัพท์พวกเราโดยส่วนใหญ่ ผมว่าหลังๆเนี่ยมีแม่เหล็กติดอยู่หลังโทรศัพท์กันเกือบจะทุกคนนะครับ เพราะว่าเราเอาไว้ใช้เวลาเราขึ้นรถเราก็แปะไว้กับที่คอนโซลรถ ก็มาใช้หลักการนี้เหมือนกันนะครับนะฮะเราก็เอาแม่เหล็กเนี่ย ติดไว้ แล้วเราก็เอาโทรศัพท์เนี่ยมาแปะครับ นะครับอยู่กับที่เลยแล้วข้อดีตรงนี้ก็คือมันสามารถบิดแนวตั้ง แนวนอน นะหรือก็ก้มหัว โดยที่เราไม่ต้องไปจับมันให้มันเสียเวลานะฮะ เนี่ยครับแล้วก็ในส่วนของ ตรงนี้ ตรงนี้นะครับ เราก็เอาแม่เหล็กติดไว้เหมือนกัน แล้วเราก็เอาเจ้าตัวนี้นะครับแปะลงไป นี่แน่นเลยครับ ทีนี้เราก็เอาโทรศัพท์ แปะ เท่านี้ก็ได้แล้วนะเห็นไหมครับเท่านี้เราก็ได้แล้ว ขยับไปมาได้ถ้าใครแบบกลัวว่าโทรศัพท์จะหล่นนะครับก็จะเป็นตัวหนีบก็ได้แต่ผมเนี่ยชอบบิดปรับมุมของโทรศัพท์ได้ อิสระมากกว่าผมก็เลย ใช้วิธีนี้นะครับก็เป็นไอเดียสำหรับหลายๆคนนะครับที่ อยากจะใช้แบบนี้ ไอตัวนี้นะครับผมเอาไว้ทำอะไรนะครับผมเอาไว้จับเวลาผมสไลด์เนี่ยเราจะได้ไม่ต้องมาแปะตรงนี้นะมันจับยากผมก็มาทำตรงนี้เนี่ยให้มันยื่นออกมาแล้วก็ขันน็อตลงไปนะครับแล้วก็เอาอะไรก็ได้นะครับมาขันไว้ตรงนี้เพื่อให้มันจับถนัดมือเวลาเราสไลด์เนี่ยมันจะได้ไม่มีอาการสะดุด เนี่ยครับง่ายไหมครับ ง่ายสุดๆไปเลยไอ้ตรงฐานเนี่ยใครจะใช้วัสดุอะไรก็ได้นะครับแต่บ้านผมเนี่ยจะมีไม้อันนี้เยอะนะครับผมก็ว่าไม้มันทำง่ายด้วยมันไม่ได้แข็งมากเวลาเรา เจาะรูตรงนี้นะฮะเจาะรูตรงนี้ถ้าเราจะทำเกลียวเนี่ยพอเราเจาะรูที่มันใกล้เคียงกับไอ้รูของเกลียวที่เราเจาะรูเสร็จเราก็บังคับขันลงไปนะครับมันก็จะเป็นเกลียวให้อัตโนมัติเลยแล้วก็แน่นใช้ได้พอสมควรนะครับเพราะสำหรับสมาร์ทโฟนเรามันไม่ได้มีน้ำหนักเยอะขนาดนั้นอยู่แล้ว นะเท่านี้โอเคแล้ว ทีนี้เราก็มาเริ่มในซีนแรกกันเลยนะครับซีนแรกของเราเนี่ยก็จะเป็นนะครับในส่วนของการสไลด์เข้า แล้วก็สไลด์ออกนะครับในการบันทึกนะครับว่าลักษณะของเวลาที่มันเลื่อนเข้าเนี่ยเวลาเรายกขึ้นมาอย่างเงี้ยมันจะวิ่งผ่าน นะครับในส่วนของตัว Product เนี่ยพอดีนะครับสำหรับเอาไว้ทำงาน ในลักษณะแบบนี้กับสินค้าชิ้นเล็กๆนะครับหรือวัตถุชิ้นเล็กๆเนี่ยคุณก็จะสามารถทำงานได้ง่ายนะครับในส่วนนี้เวลาคุณจะกลับเป็นแนวนอนคุณก็แค่พลิกลงมามันก็จะกลายเป็นวิดีโอแนวนอนให้คุณนะ แต่ โดยส่วนใหญ่แล้วหลังๆเนี่ยผมจะเห็นลูกค้าผมเนี่ยชอบ ขอให้เป็นวิดีโอแบบแนวตั้งนะเราก็จะใช้เป็นวิดีโอแบบแนวตั้งแบบนี้เอาไว้นะเราก็จะสไลด์เข้าสไลด์ออกแบบนี้นะ เนี่ยคุณก็จะได้วิดีโออย่างที่เห็นในภาพนะครับอยู่ในวิดีโอที่แทรกอยู่ทางด้านข้างเนี่ยในส่วนนี้นะครับเราก็มาตั้งไว้แบบนี้นะครับผม ไม่ได้มีโต๊ะยาวนะครับผมก็จะใช้วิธีการ วางในลักษณะแบบนี้แต่ผมเนี่ยชอบในลักษณะแบบนี้มากกว่านะครับเพราะว่า ไอเนี่ยมันเบานะครับไอตัวรางสไลด์เนี่ยมันเบาเวลาเราเลื่อนมือถือไปเนี่ย มือถือเนี่ยถ้าเราวางไว้บนโต๊ะเนี่ยมันจะทำให้ตัวนี้ลอยคุณก็ต้องหาอะไรมาถ่วงแต่ว่าผมชอบแบบนี้มากกว่านะครับนอกจากว่าจะมีในตัวของสโคปในการทำงานที่อิสระเวลาเราขยับเราก็ขยับแบบนี้ เลื่อนขาหมุนซ้ายขวาแบบนี้ก็ง่ายนะครับเวลาเราจะบังคับให้มันสูงต่ำนะครับเราก็ใช้วิธีการ บังคับตรงนี้นะครับเลื่อนขาตั้งขึ้นกล้องก็จะกดมุมต่ำเลื่อนขานี้ต่ำลงกล้องก็จะยกขึ้นมุมสูงนะฮะแล้วผมก็จะใช้ตัวตุ้มน้ำหนักเนี่ยครับเอามาเกี่ยวไว้ที่ขานะครับเป็นการถ่วงน้ำหนักให้ตัวนี้มั่นคงมากยิ่งขึ้น ต่อมานะครับก็คือ Headshot Slide นะครับ Headshot Slide เนี่ยก็ใช้สไลด์ตัวเดิมนะครับแล้วเราก็ใส่ขาตั้งข้างหน้านะครับใส่ขาตั้งข้างหน้านิดนึงนะเพื่อยกให้มันสูงขึ้น แล้วก็ด้านหลังเนี่ย ผมก็เอาน้ำหนักนะครับลูกตุ้มน้ำหนักเนี่ยถ่วงเอาไว้นะครับมันจะได้มั่นคงมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะมันยกสูงมากยิ่งขึ้นนะครับพอเราเอาไอ้ตัวแท่นนี้ออกนะครับเราก็เลื่อนแม่เหล็กเนี่ยมาไว้ข้างหน้าแล้วเราก็เอาโทรศัพท์เราเนี่ยวางลงไปได้เลย นะฮะเราก็ตั้งมุมองศานิดนึงเนี่ยมันก็จะ slide shot ไปอย่างนี้ เป็นซีน slide shot แบบนี้ นะครับ มาดูกันนะครับว่าวิดีโอจะออกมาเป็นอย่างไร สไลด์มาแล้วหยุดนะครับปึ๊บ เป็น headshot slide หรือเราจะเป็นสไลด์ยาวก็ได้นะครับ อันนี้ก็คือเป็น headshot pan slide ดึงกลับมา ก็จะทำให้เราได้ภาพ headshot ที่เป็นสไลด์วิดีโอง่ายๆ เดี๋ยวต่อไปนะครับจะเป็นช็อต pan ด้านข้างนะครับ pan เข้าไปด้านข้างนะครับให้เห็นตัว Product นะครับเจ้าตัวนี้ก็ทำได้ แล้วเราก็เอามือถือเรานะครับแปะไว้อย่างนี้ นะครับแล้วเราก็เลื่อนสไลด์ ไปแบบนี้ นะครับคุณก็จะได้ภาพ เป็นช็อต pan slide นะฮะ เดี๋ยวผมจะเอาไปตั้งไว้ข้างหลังนั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้ไฟแค่ดวงเดียวดีกว่า มันจะได้ดูมีมิติมากยิ่งขึ้น นะฮะ แล้วเราก็สไลด์เข้าไป ประมาณนี้นะครับสำหรับการแพนนะครับเห็นไหมว่าถ้าคุณจะปรับเป็น แนวนอนคุณก็แค่หมุน แบบนี้เองนะครับคุณก็ได้วิดีโอแนวนอนแล้วนะ หมุนกลับมา คุณก็ได้ เป็นวิดีโอแนวตั้งแล้ว เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้นะครับกับ รางสไลด์วิดีโอสำหรับสมาร์ทโฟน นะ ทำก็ง่ายใช้ได้ด้วยจริงไหมครับก็สำหรับคนที่เคยถามผมนะครับว่าเขาใช้มือถือเนี่ยเขาอยากได้วิดีโอซีนแบบนี้แบบนี้แบบนี้เขาต้องมีอุปกรณ์อะไรบ้างตอนนั้นผมก็ต้องบอกไปว่า มันจะต้องเป็นรางสไลด์แบบนี้แบบนี้แบบนี้นะเขาก็ไปหามานะครับบางทีก็ใหญ่เกินไปแล้วเทอะทะเกินไปแล้วก็ลักษณะการทำงานเนี่ยมันจะไม่เหมือนรางสไลด์ที่เราเห็นกันปกตินะครับเพราะว่ารางสไลด์เนี่ย ที่เราเห็นกันปกติมันคือมันจะวิ่งอยู่บนรางแบบนี้ มันจะมาทำเป็น headshot แบบนี้ไม่ได้นะครับแต่ไอตัวนี้เนี่ย ราคาก็ถูกนะครับทำเองก็ง่ายนะครับแล้วคุณได้วิดีโอ headshot แบบมืออาชีพได้เลยนะครับในอุปกรณ์แค่ไม่กี่ร้อยบาทมันก็เป็นวิธีการง่ายๆที่จะช่วยให้หลายๆคนนะที่เป็นทั้ง SME หรือเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์เริ่มต้นนะครับที่ยังไม่มีงบประมาณพอที่จะจ้างช่างภาพเนี่ยไปถ่ายคุณก็สามารถถ่ายเองแบบนี้ได้นะครับเพียงแค่มีอุปกรณ์เล็กๆน้อยๆพวกนี้เนี่ยเข้ามาเสริมนะซึ่งผมก็คิดว่ามันน่าจะง่ายแหละเพราะว่าหาซื้ออุปกรณ์พวกนี้ได้ตามทั่วไปอ่ะผมว่าทุกที่มีขายนะครับไอตัวลิ้นชักเนี่ยคุณเข้าไปหาร้านวัสดุก่อสร้างที่ไหนก็มีขายแต่เขาขอแค่ว่าเลือกให้เหล็กมันหนาๆหน่อยนะครับเลือกให้เหล็กมันหนาๆหน่อยมันก็มีหลายเกรดหลายราคาแต่ข้อดีของมันนะครับคือหาซื้อง่ายแล้วก็ถ้าเวลามันเสียมันพังเนี่ยก็ไม่ต้องเสียดายนะครับเพราะว่ามันถูกคุณไปหาซื้อมาทำอีกหลายๆอันก็ได้ นะครับก็ฝากไว้ตรงนี้นะครับรางสไลด์สำหรับมือถืออุปกรณ์ DIY ทำก็ง่ายใช้ได้ด้วยของเรายังไงนะครับก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์ให้เป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปมาแบ่งปันข้อมูลนะครับแล้วก็ technique ความรู้ต่างๆให้กับทุกคนสำหรับคนที่เข้ามาติดตามใหม่นะครับก็กด Subscribe ให้เรานะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนคุณจะได้ไม่พลาดคลิปต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Skillshare DIY หรือ technique การถ่ายภาพการสอนการถ่ายภาพตอนนี้งานผมค่อนข้างเยอะนะครับผมก็จะพยายามหาเวลานะครับมาให้ประสบการณ์นะครับแล้วก็ technique การถ่ายต่างๆให้กับทุกคนพยายามให้ต่อเนื่องมากที่สุดนะครับยังไงวันนี้เราก็ลากันตรงนี้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับกับ DIY ทำก็ง่ายใช้ได้ด้วย